ความนี้เป็นจริงหรือบ่ เจ้าว่ามาเบิ่งดู
มาที่เก็บปานเสือ
เฟ่ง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 เนี่ย เอาขึ้นตัวบังหันไหม ด่าก่อยครั้งไหม เฟ่งเฟ่งนี่แหละ เราก็บอกว่าให้เฟ่งเฟ่งเนาะ
ห้องเอ๋ย มาที่เก็บปานเสือ อาสุนีตีฟาดขาดพอถึงในนางอึง จากเงินแค่อีหยัง พระเวทหายปังปังตัดสั่งคำแข็งจังแถลงรายงานมอบคำจะเบา พี่เอาอย่างมาเบาเมาเมียว่ากี่ขาดอนุญาตผู้ขา มาที่กาลาบคำ น้องบ่ได้ลวงลำไอ้สังหำต้องคิด มาที่มีใจเดียวบ่หักไปทั้งนั้น มือบ่เวินยังดูได้ นานปันใดบ่มีเรื่อง มือนี้พี่โกรธเคือง สั่งมาที่สันบ่จังหากขอ ดับเปิ
ไม่ต้องไปใกล้ไม่ต้องไปใกล้
เขตดังดูเพยแต่ไกลจากสีพี่หาผู้ดีคือนางยังตามสิมีบ่ บ่เคยเจ็บในคองอแงในกระดูกพี่กินหยังสันบ่ จะงานกาดังมัน เว้าไปไหนกะบอตานเอื้อนอ่านจุดหมาย พระองค์ลูกไปสายกันหาชาลีไปสาย เสือกินตายหรือเดินไป หรือหากคืนเมือง แล ว ว่าแนวใดบ่เป็นแล้วแนวเฮาบ่สมคัง ตอนมาที่เข้าป่า ก็ยังได้กำชับไว้ หัว ตัวถึง น้องมาถามแล้วบูดบึงแถมเอาเรื่องมาทับมาที่นางยอมรับถ้าหากเป็นคือเว้า เอาเลยเด้อสายฟ้าฟาดลงมาให้ตาย ผีอยู่ดงอยู่ป่าท่อละนี้เตือนทำให้กำตองแลนเธอ ท่านน้องดีบานั้นมันแกนกับผัว อย่ามองมัวแนวใดคงเจริญปานเก เอาเลยเด้อ ใจไปเนี่ย เอาเลยเด้อ ใจไปเนี่ยเทวดาให้เหลียวเบิง คิดไปเงงคือจะงกสิแตกมา บ่เห็นทางเหม็นโป่งห้อย โน เจ้าเงินมาให้เป็นปัจจัย20 บาทเดลาเน เป็นกระดาษบาทแบงมาท่านให้แก่หมอลำ ท่านมาแล้วจะมีความสุขเดลา สนุกล่ำสนุกฟ้อนสนุกนอนสนุกนั่ง ละลา สนุกฟังหมู่เบาหัวเอาดอกเสื่อนสม สนุกงมสนุกคันสนุกคันสนุกขาดเดลาเด้อสนุกฟาดเข้าคือเราเอาเข้าว่าใส่สางสนุกนอนขากวยห่างง่ายข้างอ่างมู ให้เจ้าถือกลอตเตอรี่ เอาละวันที่สองเนาะล่ะเนาะ เอาวันที่หนึ่งกับผู้ล่ำต้องเอา ให้เจ้าถือลอตเตอรี่ จาก10 ล้าน ว่า อย่าลืม64เด้อล่ะเด้อลงท้ายบางหันเด้อ64เด้อ
65เนี่ยอายุหลวงปู่ไหม
เอากะทิถอยลงมาจากน้อยตัว65แม่ พระเจ้าพี่เจ้าขา เอาเลยเด้อสายฟ้าฟาดลงเนื้อให้ตายหาพี่อยู่ดงอยู่ป่าธรณีเตือนทำให้กำตรงเรียนท่าน ท่านน้องดีวันนั้นในมันแกนกับผัว อย่ามองเมื่อแนวใดหงเจริญผ่านแก้ว เอาอันนี้มาที่แลนมากำบายเบียงลงเมื่อมาถึง อย่าฝ่าฟอนนั่งอยู่หันซะเกิน บ่กันเลี้ยวดิ
เอาคือข่อยสำบายเถอะ เมีย โอ้ยสูงเลยถอดแต่ขนาดนี้ก็พอแห้งแล้วข่อยหนหวยเอาลีลาวดีนี่พวกเจ้าปูเสือนอนเลย ห่วยมาสั่งว่าเถอะ
เอาอันนี้มาที่เดินบายเบียงบายเบียงลงจากศาลามาถึงต้นน้ำพฤกษาเป็นลมลงดาวนางนั่นเหลวละกระดิ่นดาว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 ดับขันชีวีนางเลยสิ้นสติสติอยู่ริมก่อดอกซ้อนพาไปตินหน่อยอ่อนหน่อยอ่อนเป็นลมตกใจพระเวทแลนลงไปจมหัวหน่อยหน้าเห็นเมียแพงใจขาดใจขาดใจขาดทั้งเป่าทั้งวี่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 พระเวทวี่